ในสมุดรายวันทั่วไปอะลูกนะครับมันจะมีอยู่ช่องหนึ่งใช่ไหมที่อาจารย์ให้พวกเราเนี่ยเว้นว่างเอาไว้นะครับนั่นคือนั่นนั่นคือ นั่นคือช่องสมุดรายวันทั่วไปหรือว่าช่องนี้นะครับลูก อ่าช่องนี้อาจารย์ให้พวกเราเว้นไว้ใช่ไหมลูกเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาลงข้อมูลกันไปในเราจะมาลงข้อมูลของช่องนี้กันนะครับในวันนี้นะเราจะมาเรียนวิธีการกำหนดเลขที่บัญชีกันนะครับเพราะว่ามันจะมีผลกับการเรียนในบทต่อไปนะครับดังนั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยอาจารย์จะสอนพวกเราเนี่ยลงเลขที่บัญชี นะครับ อ่ะโอเค เรามาดูกันนะครับเลขที่บัญชีเนี่ยนะครับเราทำขึ้น เพื่ออะไรนะครับหนึ่งนะครับอ่ะพวกเราจดนิดนึงนะครับ เรากำหนดเลขที่บัญชีเนี่ยเพื่อ เราจะได้ทราบว่า ไอ้บัญชีที่เรากำหนดมาเนี่ยมันอยู่หมวดหมู่ไหนมันอยู่หมวดหมู่ของสินทรัพย์มันอยู่หมวดหมู่ของหนี้สินหรือมันอยู่หมวดหมู่ของทุนนะครับอันนี้คือ เราจะได้ทราบนะครับว่าไอ้เลขเนี้ย นะว่าบัญชีเนี้ยมันอยู่หมวดหมู่ไหนนะครับอันนี้อันที่หนึ่ง อันที่สองนะครับเพื่อที่จะได้สะดวก ในการสืบค้นและเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับเวลาที่ เราเนี่ยต้องการหา ข้อมูลนะครับของ อ่าบัญชีค่าเช่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะได้สะดวก ต่อการหาเพราะว่าเราได้มีการกำหนดเลขที่ไว้แล้วการสืบค้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำได้รวดเร็วกว่าที่เราจะไปหาตามตัวของพยัญชนะค่าเช่าเนี่ยโอ้โหหรือเรียงลำดับวันอย่างเงี้ยบางทีมันเยอะมันหายากแต่ถ้าเรากำหนดเลขที่ไว้มันจะง่ายนะครับต่อการสืบค้นง่ายต่อการหาง่ายต่อการจัดเก็บนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับเราเนี่ยกำหนดเลขที่บัญชีเนี่ยเพื่อที่จะ สะดวกต่อการจัดลำดับนะครับในการจัดทำงบการเงินนะครับหรือการจัดทำรายงานเพราะว่าเวลาที่เราต้องการจะเรียงลำดับของข้อมูลเนี่ยนะครับเราเรียงเป็นตัวเลขเนี่ย มันรวดเร็วมากกว่านะครับทำไมการเรียงเป็นตัวเลขมันรวดเร็วเพราะเรากำหนดโค้ดเรากำหนดรหัสเอาไว้แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยมันเลยสะดวกนะครับต่อการใช้งานของเรานะครับอ่ะดังนั้นทบทวน นะครับ การที่เรากำหนดเลขที่บัญชีเนี่ยจะช่วยให้กิจการของเรานะครับหนึ่งทราบว่าบัญชีนี้มันอยู่หมวดหมู่อะไรนะครับสองเพื่อที่จะได้สะดวก ต่อการสืบค้นและเก็บข้อมูลและที่และอันที่สามครับ เพื่อจะได้สะดวกต่อการจัดลำดับนะครับในการจัดทำรายงานในงบการเงินนะจ๊ะ การกำหนดเลขที่บัญชีเนี่ยจริงๆแล้วมันมีหลากหลายแบบแล้วก็มีหลากหลายวิธีนะครับแล้วแต่ว่ากิจการของเราเนี่ยจะมีบัญชีมากน้อยขนาดไหนนะครับยิ่งมีบัญชีเยอะๆเนี่ยเขาอาจจะใช้รูปแบบตัวเลขผสมตัวอักษรนะครับหรืออาจจะมีการกำหนดตัวของช่วง ลำดับตัวอักษรตัวเลขเนี่ยเยอะๆนะครับแต่ที่สะดวกมากที่สุดก็คือการกำหนด นะครับแบบตัวเลขตัวเลขล้วนๆนะครับซึ่งในกิจการที่มีขนาดไม่ได้ใหญ่มากเนี่ยนะครับใช้หลักตัวเลขเนี่ยสามตัวก็พอ นะครับบางกิจการที่มีขนาด ใหญ่ขึ้นก็อาจจะตัวเลขแบบสี่หลักห้าหลักหกหลักอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วแต่ว่าเขามีชื่อบัญชีเนี่ยมากน้อยขนาดไหนนะครับแต่ในวิชาบัญชีเบื้องต้นเนี่ยเราใช้สามหลักก็พอ นะครับ ตัวเลขเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสามหลักพวกเราเห็นตัว x ไหมลูกตัว x นี่แทนแทนตัวเลขนะครับก็จะมีอยู่สาม สามตัวเลขอยู่ทั้งหมดสามตัวนะครับตัวเลขแรกสีแดงเห็นไหมลูกตัวเลขแรก <laughs> ตัวแรกเลขอะไรล่ะ <laughs> ตัวเลขเลขโอ้ยตัวเลขแรกนะครับโอ้โห กว่าจะพูดได้นะ ลิ้นมันพันกันไปหมดนะตัวเลขแรกนะครับเราจะเห็นว่าตัวเลขเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมดสามตัวตัวเลขแรกนะครับก็คือตัวเลขที่แทน ด้วยหมวดหมู่แสดงว่าแต่ละหมวดหมู่จะมีตัวเลขเฉพาะของเขา นะครับแต่ละหมวดหมู่จะมีตัวเลขเฉพาะของเขาทีนี้ หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะอาจารย์แล้วไอ้หมวดหมู่บัญชีนี่ หนูกำหนดเองได้ไหม ไม่ได้ลูกเพราะว่าหมวดหมู่บัญชีเนี่ยเขาได้มีการกำหนดแล้วทุกคน นะครับที่ทำบัญชีจะเรียงลำดับหมวดหมู่บัญชีเหมือนกัน นะครับแสดงว่าเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ขนาดเบิ่มเฮิม คือใหญ่มาก คือธุรกิจจะขนาดไหนก็แล้วแต่จะใช้วิธีการ จัดหมวดหมู่ ตัวเลขแรกเหมือน กันนะครับ เราจะใช้ตัวเลขสีแดงเหมือนกันนะครับซึ่งจะเป็นเลขอะไรบ้างเดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายในสไลด์ต่อไปแต่ให้พวกเรารู้ก่อนว่าตัวเลขแรกจะแทนด้วยหมวดหมู่ ตัวเลขแรกจะแทนด้วยหมวดหมู่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวเลขแรกจะแทนด้วยหมวดหมู่ ย้ำอีกครั้งหนึ่งกลัวพวกเราจะลืม ตัวเลขแรกสีแดงตัวเลขแรกจะแทนด้วยหมวดหมู่ครับ โอเคนะ ถัดมาครับ ตัว เอ็กซ์ เอ็กซ์ สีเขียวๆเนี่ยนะโลก เอ็กซ์ เอ็กซ์ เนี่ยนะ ตัวที่สองกับตัวที่สามเนี่ยแทนลำดับบัญชี คำว่าลำดับก็คือว่าโดยปกติเนี่ยกิจการเนี่ยจะ กำหนดนะครับลำดับเนี่ยก็คือ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ สิบ ศูนย์ สิบเอ็ด ศูนย์ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยเขาเรียกว่าลำดับคือเรียงลำดับตัวเลขจากน้อยไปมาก นะครับทีนี้วิธีการเรียงลำดับเนี่ยมันก็มีอยู่หลากหลายวิธี นะครับจะเรียงตามสภาพคล่อง ก็ได้ นะครับจะเรียงตามลำดับการเกิดก็ได้อันนี้แล้วแต่นโยบายบัญชีนะครับแล้วแต่นโยบายของบัญชีของแต่ละที่นะแต่อาจารย์เนี่ยเพื่อให้พวกเราเนี่ยไม่เกิดการสับสนเพราะว่าเวลาเรากำหนด เลขที่บัญชีเนี่ยเขาเรียกว่าการกำหนดผังบัญชีเขาจะมีการกำหนดเลขที่บัญชีไว้ล่วงหน้าก็คือผังบัญชีนั่นแหละ นะครับเขาจะมีการกำหนดเลขที่บัญชีไว้ล่วงหน้านะครับอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างในหนังสือนะครับ ในหนังสือหน้าหกสิบเก้าลูกนะครับเราจะเจอเนี่ยอันนี้เป็นการกำหนดผังบัญชีนะครับคือเขากำหนดเลขที่บัญชีไว้ล่วงหน้าว่าบัญชีของกิจการจะมีอะไรบ้างเขาก็กำหนดไว้เลย นะครับว่าอันนี้เป็นเลขหนึ่งศูนย์หนึ่ง สองศูนย์อะไรอย่างเงี้ยนะสามศูนย์สี่ สี่ศูนย์สอง ห้าศูนย์แปดอะไรเงี้ยเขาก็จะมีการกำหนดเลขที่บัญชีไว้ล่วงหน้าอันนี้เขาเรียกว่าการกำหนดผังบัญชีนะครับ กำหนดไว้เลยอันนี้เป็นธุรกิจที่ คาดเดาว่า ชื่อบัญชีของกิจการจะมีประมาณนี้แต่ถ้าเกิดมีมากไปกว่านี้เขาก็จะมีการเพิ่ม เพิ่มเติมทีหลังนะครับอ่ะดังนั้น เดี๋ยววันนี้เราจะไม่กำหนดตามผังบัญชีนะลูกเพราะเดี๋ยวบางคนก็จำได้บางคนจำไม่ได้อาจารย์จะเรียงตามลำดับการเกิดละกันบัญชีไหนเกิดก่อนอาจารย์จะเรียงตั้งแต่ศูนย์ หนึ่งไปบัญชีไหนเกิดก่อนก็จะเป็นศูนย์ หนึ่งนะครับเกิดที่หลังก็จะไล่ไปเป็นศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่เอาแบบนี้นะครับโลก นะอาจารย์จะเรียงลำดับการเกิดนะครับเพื่อที่ได้สะดวกต่อการสอนแต่อยากให้พวกเราเข้าใจว่าจริงๆแล้วเราจะมีการกำหนดตามผังบัญชีเอาไว้แล้วนะครับว่าเลขนี้เลขอะไร นะครับแต่เนื่องจากว่า บางข้ออ่ะมันก็จะมีชื่อบัญชีที่ซ้ำกันไม่ซ้ำกันอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ก็ ป้องกันพวกเราเกิดการสับสนอาจารย์ก็เลยเรียงตามลำดับการเกิดจำไว้เลยนะถ้าเกิดมีคนถามพวกเราว่าเอ๊ะอาจารย์ริชาร์ดเรียงลำดับบัญชีแบบไหนพวกเราตอบไปเลยว่าอาจารย์ริชาร์ดเขาเรียงตามลำดับการเกิดของบัญชีครับ บัญชีไหนเกิดก่อนอาจารย์จะใส่เป็นศูนย์ หนึ่ง บัญชีไหนเกิดทีหลังก็จะไล่เป็นศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้าเรียงแบบนี้ไปตามลำดับโอเคนะ อ่ะโอเค ดังนั้นครับเดี๋ยวอาจารย์จะพาพวกเรา กำหนดเลขที่บัญชีกันทีนี้ ก่อนที่อาจารย์ริชาร์ดจะกำหนดเลขที่บัญชีเมื่อสักครู่อาจารย์บอกไว้แล้วนะครับว่าตัวเลขแรกสีแดง มันคือหมวดหมู่บัญชี ตัวเลขแรกสีแดงมันคือหมวดหมู่บัญชีดังนั้นเรามาดูหมวดหมู่บัญชีกันครับว่าเขากำหนดหมวดหมู่บัญชีไว้กี่หมวดอย่างไรบ้าง อ่ะพวกเราเห็นหมวดบัญชีไหมครับโลกอ่ะหมวดบัญชีเนี่ย เดิมเนี่ยอาจารย์ให้พวกเราได้ดูสามหมวดแรกก่อนคือสินทรัพย์หนี้สินแล้วก็ทุนนะครับ อันนี้เนี่ยคือหมวดบัญชีตามหลักของกิจการเลย นะครับ พอพอกิจการเนี่ยเริ่มทำบัญชีปุ๊บหรือหรือเริ่มดำเนินธุรกิจนะครับมันจะมีกระแสเงินที่ไหลเข้ามาในกิจการเรียกว่ารายได้ แล้วก็มีกระแสเงินที่ไหลออกจากกิจการเรียกว่าค่าใช้จ่ายนะครับตัวของรายได้เนี่ยมันทำให้ทุนเพิ่มใช่ไหมโลกตัวของค่าใช้จ่ายเนี่ยมันทำให้ทุนลด นะครับแสดงว่าตัวของรายได้กับค่าใช้จ่ายเนี่ย มันจะมีผลต่อบัญชีทุนนะครับ แต่ทำไมอาจารย์เนี่ย ถึงแยกรายได้กับค่าใช้จ่ายออกมาจริงๆแล้วอาจารย์ไม่ได้แยกครับ ตัวของระบบบัญชีเนี่ยเขาให้เราทำการแยกออกมานะครับแยกออกมา แต่อาจารย์ใช้สีน้ำเงินเหมือนกันพวกเราดูนะอาจารย์ใช้สีน้ำเงินเหมือนกันแสดงว่ารายได้กับค่าใช้จ่ายเนี่ยตัวของรายได้อุ้ยโทษทีครับลูก ตัวของรายได้กับค่าใช้จ่ายเนี่ยนะครับตัวของรายจริงๆแล้วเนี่ยมันคือข้อมูลที่ ระบบบัญชีเนี่ยเขาให้เราแยกออกมา ในระหว่างเดือนนะครับ ในระหว่างงวดบัญชี อ่ะ มันจะเป็นแบบนี้นะโลก ก่อนที่กิจการจะเริ่มดำเนินธุรกิจจะมีหมวดสินทรัพย์หนี้สินและทุน อันนี้ก่อนทำธุรกิจนะ พอเราเริ่มเปิดร้านปุ๊บจะมีรายได้กับค่าใช้จ่ายเข้ามา พอปิดร้านสรุปยอดนะครับ รายได้กับค่าใช้จ่ายตัวนี้จะถูกปิดเข้าบัญชีทุนแล้วมันก็จะกลับไปเป็นสามหมวดหมู่เหมือนเดิม นะครับ เนื่องจากว่าเวลาที่เราทำรายงานในบทท้ายๆเนี่ยเขาจะให้เราทำรายงานสองฉบับโลก รายงานฉบับที่หนึ่งรายงานผลการดำเนินงาน ผลการดำเนินงานจะดูแค่ข้อมูลรายได้กับค่าใช้จ่ายครับ ผลการดำเนินงานจะดูข้อมูลเฉพาะรายได้กับค่าใช้จ่าย แต่ งบ อีกตัวหนึ่งนะครับเราเรียกว่า งบแสดงฐานะ จะมีสินทรัพย์หนี้สินและทุนนะครับจะมีแค่สามตัวนี้ นะ พอเราทำการปิดบัญชีนะลูกพอเราปิดบัญชีตัวบทสุดท้ายอ่ะตอนเราปิดบัญชีอ่ะ นะครับเราจะมีการปิดบัญชีรายได้เข้าบัญชีทุน ปิดบัญชีค่าใช้จ่ายเข้าบัญชีทุนนะครับถ้าอาจารย์จะพูดแบบนี้แสดงว่าตัวของบัญชีรายได้กับค่าใช้จ่ายเนี่ยมันจะเกิดแค่ระหว่างเดือนลูก พอถึงสิ้นเดือนเราต้องเราต้องเอามันไปใส่ในบัญชีทุนต้องเอาข้อมูลของมันอะไปใส่ในบัญชีทุนนะครับดังนั้นบัญชีรายได้กับค่าใช้จ่ายจะหายไปตอนสิ้นเดือนพอเราปิดบัญชีแล้วเนี่ย รายได้กับค่าใช้จ่ายมันจะหายไปเข้าไปอยู่ในบัญชีทุน พอเดือนถัดไป พอเราเริ่มทำธุรกิจรายได้กับค่าใช้จ่ายมันก็จะโผล่ออกมาใหม่โลก นะรายได้กับค่าใช้จ่ายก็จะโผล่ออกมาใหม่พอถึงสิ้นเดือนปุ๊บปิดบัญชีมันก็จะหายเข้าไปในบัญชีทุน อ่ะพอเปิดกิจการในเดือนต่อไปอีกรายได้กับค่าใช้จ่ายก็จะโผล่ออกมาอีก นะครับพอสิ้นเดือนปุ๊บพอเราปิดบัญชีปุ๊บ บัญชีรายได้ค่าใช้จ่ายก็จะเข้าไปอยู่ในบัญชีทุนอีกเหมือนเดิม ดังนั้นครับ การทำบัญชีเนี่ยเขาเลยให้เราจัดหมวดหมู่ออกเป็นทั้งหมดห้าหมวด แต่การจัดออกมาเป็นห้าหมวดนี้จริงๆแล้วเนี่ย มันจะมีองค์ประกอบอยู่สองส่วนส่วนแรกก็คือฐานะการเงินก็ดูหมวดหนึ่ง สอง สาม นะครับส่วนรายได้กับค่าใช้จ่ายเนี่ยมันจะเป็นงบ แสดงผลการดำเนินงานคือมันจะมันจะออกมาแค่ช่วงระหว่างงวดบัญชีเท่านั้นนะครับ อ่าดังนั้นให้พวกเราเนี่ย เข้าใจแบบนี้นะครับว่าเวลาที่เรากำหนดหมวดหมู่เนี่ยเราจะกำหนดกำหนดเราจะกำหนดหมวดหมู่ห้าหมวดหมู่นะครับเราจะกำหนดห้าหมวดหมู่นั่นก็คือสินทรัพย์หนี้สินทุนรายได้แล้วก็ค่าใช้จ่ายนะครับเราจะกำหนดแบบนี้นะห้าหมวดหมู่นะครับ อ่าแต่พอถึงสิ้นงวดปุ๊บรายได้กับค่าใช้จ่ายจะถูกปิดนะครับและสุดท้ายมันก็จะกลับไปเหลือสามหมวดหมู่เหมือนเดิมคือสินทรัพย์หนี้สินและทุนนะครับ พอเริ่มกิจการ พอเริ่มทำธุรกิจปุ๊บก็จะมีรายได้กับค่าใช้จ่ายพอปิดบัญชีปุ๊บก็จะเหลือแค่สินทรัพย์หนี้สินทุนเป็นแบบนี้ตลอดทุก งวดบัญชีนะครับเป็นแบบนี้ตลอดทุกงวดบัญชีนะครับต้นงวดมีสามหมวดหมู่ระหว่างงวดมีห้าหมวดหมู่พอปิดบัญชีสิ้นงวดจะเหลือสามหมวดหมู่เหมือนเดิม นะครับ โอเคนะดังนั้นครับเขาก็เลยมีการกำหนดเลขที่บัญชีตามห้าหมวดหมู่นี้ นะครับประกอบไปด้วย หมวดสินทรัพย์ หนี้สิน ทุน รายได้ แล้วก็ค่าใช้จ่ายครับ ทีนี้เขามีการกำหนดเลขที่เอาไว้แล้วนะครับถ้าเป็นสินทรัพย์จะขึ้นต้นด้วยเลข หนึ่งครับ ถ้าเป็นสินทรัพย์จะขึ้นต้นด้วยเลขหนึ่ง อันนี้คือตัวเลข x สีแดงจำไหมตัวเลขแรก ถ้าบัญชีไหนตัวเลขแรกขึ้นต้นด้วยเลขหนึ่งแสดงว่าเป็นสินทรัพย์ นะครับถ้าตัวเลขแรกขึ้นต้นด้วยเลขหนึ่งแสดงว่าเป็นสินทรัพย์ลูก ตัวเลขที่สองครับหนี้สิน ตัวเลขที่สองครับหนี้สิน นะครับ ตัวเลขที่สามครับทุนนะครับ ตัวเลขที่สามครับทุน ตัวเลขที่สี่ครับ รายได้ ตัวเลขที่สี่ครับรายได้ ตัวเลขที่ห้าครับค่าใช้จ่าย ตัวเลขที่ห้าครับค่าใช้จ่าย อ่ะทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวเลขนะครับ ตัวเลขที่มีการกำหนดนะครับเราจะมีการทั้งหมดเราจะมีการกำหนดทั้งหมดห้าหมวดหมู่นะครับถ้าเป็นสินทรัพย์จะกำหนดด้วยเลขหนึ่งนะครับถ้าเป็นหนี้สินจะกำหนดด้วยเลขสองนะครับถ้าเป็นทุนจะกำหนดด้วยเลขสามนะครับถ้าเป็นรายได้จะกำหนดด้วยเลขสี่นะครับและถ้าเป็นค่าใช้จ่ายนะครับจะมีการกำหนดด้วยเลขห้านะครับ อ่ะ หลายคนสงสัยว่าอ้าวอาจารย์ตัวเลขพวกนี้มันคือตัวเลขไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวอาจารย์ขอย้อนกลับไป ที่ สไลด์นี้นะครับตัวเลขนั้นนะคือตัวเลขสีแดง คือตัวเลขสีแดง ที่อยู่ x ตัวแรกนะครับ ถ้าบัญชีนั้นขึ้นต้นด้วยเลขหนึ่งแสดงว่าอยู่ในหมวดของ สินทรัพย์ครับถ้าเป็นเลขสอง หนี้สินครับถ้าเป็นเลขสาม ทุนครับถ้าเป็นเลขสี่รายได้ครับแล้วก็ถ้าเป็นเลขห้าค่าใช้จ่ายโอเคเนาะหนึ่งสินทรัพย์สองหนี้สินสามทุนนะครับสี่รายได้แล้วก็ห้าค่าใช้จ่าย นะครับ อ่ะอันนี้คือตัวเลขแรกนะครับ อ่ะมาดูตัวอย่างครับ เรามาดูตัวอย่างนะลูก ตัวอย่างอาจารย์ก็ยกตัวอย่างไว้ให้ห้าบัญชีเลยนะครับ เงินสดนะครับเรากำหนดเลขที่หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งสีแดงลูกตัวเลขหนึ่งสีแดงเนี่ยคือแทนหมวดบัญชีนะครับเงินสดเป็นสินทรัพย์ขึ้นต้นด้วยเลขหนึ่งนะครับมาก่อนบัญชีไหนเลยก็เป็นหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับแบบนี้ศูนย์หนึ่งเนี่ยมันเป็นทีหลัง นะครับอ่าเป็นเลขของผู้เข้าแข่งขัน <laughs> Squid Game หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับโอ้โห เนียนเชียนะครับอ่ะต่อมาเจ้าหนี้ เจ้าหนี้เนี่ยเป็นหนี้สินต้องขึ้นต้นด้วยเลขสองนะครับมาก่อนใครเขาเลยในหมวดหนี้สินนะครับก็คือในหมวดเดียวกัน นะครับก็จะเป็นสองแล้วก็ตามด้วยศูนย์ หนึ่งนะครับต่อไปบัญชีทุนครับ บัญชีทุนนะครับจะขึ้นต้นด้วยเลขสามนะครับมาก่อนใครเขาเลยนะครับก็เป็นสามศูนย์ หนึ่งคำว่ามาก่อนใครเขาเลยเนี่ยก็คือมาก่อนใคร ในหมวดนะครับมาก่อนใครในหมวด อ่ะมาก่อนใครในหมวดหมายถึงว่าในหมวดของมันเองอ่ะก็คือในหมวดของทุนเนี่ยนะครับมาก่อนใครในหมวดของทุนก็จะขึ้นลำดับศูนย์ หนึ่งอย่างรายได้ครับขึ้นต้นด้วยเลขสี่นะครับมาก่อนใคร ในหมวดของรายได้เลยนะครับก็จะเป็นสี่ศูนย์หนึ่งนะครับถ้ามีรายได้อื่นเข้ามาอีกนะครับก็จะเป็นสี่แล้วก็ตามด้วยศูนย์ สองนึกออกไหมถ้ามีรายได้เพิ่มมาอีกก็จะเป็นสี่ ศูนย์ สาม ถ้ามีรายได้เพิ่มอีกก็จะเป็นสี่ ศูนย์ สี่ อ่ะอันนี้อันนี้พอเข้าใจเนาะนะครับอ่ะเหมือนกันครับค่าใช้จ่ายครับ ค่าใช้จ่ายไหนก็แล้วแต่นะครับที่มา ก่อนหรือเจอก่อนเนี่ยก็จะต้องขึ้นต้นด้วยเลขห้านะครับแล้วก็ตามด้วยลำดับนะครับห้าศูนย์หนึ่งก็คืออยู่ในหมวดห้านะครับอยู่ในหมวดของค่าใช้จ่ายคือหมวดที่ห้าลำดับที่หนึ่งนะครับก็เป็นห้าศูนย์หนึ่ง ถ้ามีค่าซ่อมแซมต่อมาอีกก็จะเป็นห้าศูนย์สองถ้ามีเงินเดือนเข้ามาอีกก็จะเป็นห้าศูนย์สามถ้ามีค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดเข้ามาอีกก็เป็นห้าศูนย์สี่ถ้ามีค่าสาธารณูปโภคตามมาก็เป็นห้าศูนย์ห้า นึกออกไหม อ่าเราจะเรียงลำดับลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคมีข้อสงสัยไหม อ่าถ้าไม่มีข้อสงสัยเดี๋ยวเราไปลองเรียงลำดับเลขที่บัญชีกันดีกว่านะครับต้องต้องลองทำดูลูกเราถึงจะพอเข้าใจ นะครับตอนนี้มันก็อาจจะแบบงงงนิดนิดหน่อยหน่อยๆนะแต่อาจารย์เชื่อว่าพวกพวกเราทุกคนทำได้อย่างแน่นอนนะครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวอาจารย์ริชาจะพาพวกเราลงตัวเลขนะครับลงตัวเลขกันเลยนะครับอ่ะทบทวนนิดนึงนะครับเลขหนึ่งสินทรัพย์นะครับหนึ่งสินทรัพย์สองหนี้สินนะครับสามทุนนะครับสี่รายได้และห้าค่าใช้จ่ายครับหนึ่งสินทรัพย์นะครับสองหนี้สินนะครับสามทุนนะครับสี่รายได้และก็ห้าค่าใช้จ่ายนะครับอันนี้คือลำดับนะครับของตัวเลขทั้งหมดนะครับมาเราจะมาเริ่มกันเลยจากข้อมูลนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะใส่เลยแล้วกันนะครับผมอ่ะอย่างเช่นบัญชีเงินสดนะลูกบัญชีเงินสดเนี่ยเราเวลาเราเริ่มทำนะลูกเราจะเริ่มทำตั้งแต่รายการแรกเนี่ยไล่ไปจนถึงรายการสุดท้ายนะครับโอเคอย่างบัญชีเงินสดเนี่ยนะครับเงินสดเป็นสินทรัพย์นะครับจะขึ้นต้นด้วยเลขหนึ่งนะครับมาเป็นลำดับแรกมาก่อนใครเขาเลยนะครับก็เป็นศูนย์ หนึ่งโอเคไหมหนึ่งแล้วก็ตามด้วยศูนย์ หนึ่งนะครับหนึ่งคืออยู่หมวดสินทรัพย์ต้องขึ้นต้นด้วยเลขหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นลำดับแรกนะครับก็เป็นศูนย์ หนึ่งต่อมาครับบัญชีทุนบัญชีทุนนะครับจะเป็นหมวดสามนะครับบัญชีทุนจะเป็นหมวดสามใช่ไหมหนึ่งสินทรัพย์สองหนี้สินสามทุนนะครับหนึ่งสินทรัพย์สองหนี้สินสามทุนนะครับดังนั้นทุนก็ต้องขึ้นต้นได้เลขสามมาก่อนใครเขาเลยในบัญชีทุนทุนก่อนจะเป็นลำดับแรกนะครับสามศูนย์ หนึ่งนะครับอันนี้คือครูใช้วิธีการง่ายนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยการเรียงลำดับเนี่ยมันมีหลายวิธีนะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเรียงตามสภาพคล่องก็ได้นะครับอันไหนที่เปลี่ยนเป็นเงินเร็วหรือเรียงเป็นตามประเภทก็ได้นะครับก็เรียงเป็นหมุนเวียนก่อนแล้วค่อยไปไม่หมุนเวียนอย่างนี้ก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่แต่ลักษณะแบบนี้เราจะกำหนดเป็นผังบัญชีทิ้งเอาไว้นะครับแล้วก็มากรอกแต่ถ้าเราใช้วิธีการแบบนี้ก็คือธุรกิจขนาดแบบเล็กๆชื่อบัญชีไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้วิธีการแบบนี้ได้นะครับอ่ะต่อมาครับบัญชีค่าเช่าจ่ายล่วงหน้านะครับเป็นสินทรัพย์ใช่ไหมอ่านะครับถ้าเราย้อนดูการวิเคราะห์นะครับค่าเช่าจ่ายล่วงหน้าเป็นสินทรัพย์ขึ้นต้นด้วยเลขหนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยมันคือเงินสดนะครับหนึ่งศูนย์หนึ่งคือเงินสดนะครับดังนั้นค่าเช่าจ่ายล่วงหน้าก็จะเป็นหนึ่งศูนย์ สองนะครับ อ่ะหลายคนบอกเอ๊ะ อาจารย์ค่าเช่าจ่ายล่วงหน้าเนี่ย ทำไมอาจารย์ ให้มันเป็นสินทรัพย์ก็ตอนที่เราวิเคราะห์ลูกอ่ะย้อนกลับไปดู <laughs> เดี๋ยวเราจะงงนะอันเนี้ยตอนที่เราวิเคราะห์ลูกค่าเจ้าค่าเจ้า ค่าเช่าจ่ายล่วงหน้าเราวิเราวิเคราะห์นะครับว่าเขาอยู่หมวดหนึ่งโจทย์ระบุมาว่าเขาอยู่หมวดหนึ่ง นะครับดังนั้นต้องขึ้นต้นด้วยเลขหนึ่งนะครับอ่ะต่อไปเงินสดครับ เงินสดขึ้นต้นด้วยเลขหนึ่ง หนึ่งอะไรโลก อ่ะไหนๆก็พวกเราอยู่ตรงนี้แล้ว เงินสดต้องเป็นหนึ่งอะไรโลก หนึ่งศูนย์สาม ตีขาเลยโลก เงินสดต้องเป็นหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์อะไรโลก อ่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเพื่อนตอบมาหน่อยเงินสดต้องเป็นหนึ่ง เงินสดเป็นสินทรัพย์และขึ้นด้วยเลขหนึ่งหนึ่งอะไรโลก หนึ่งอะไร ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเอิ้นนะครับ <laughs> หนึ่งอะไรโลกมาช่วยครูหน่อย ใส่หน่อยนะ นะครับ อ่านะครับหาดใหญ่ตอบมาแล้วนะครับหาดใหญ่บอกว่าเงินสดต้องเป็นหนึ่งศูนย์หนึ่งเก่งมากลูก นะครับอาจารย์จะเนี่ยดูแล้วจะมีคนเนี่ยเผลอตอบหนึ่งศูนย์สามหรือเปล่า นะครับสาเหตุที่เงินสดเป็นหนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยเพราะเรากำหนดเงินสดว่ามันเป็นหนึ่งศูนย์หนึ่งตั้งแต่แรกเห็นไหม ดังนั้นเงินสดเนี่ยไม่ว่ามันจะไปโผล่อยู่ตรงรายการวันไหนก็แล้วแต่มันก็จะต้องเป็นหนึ่งศูนย์หนึ่ง อยู่แบบนั้นนะไม่ว่าเงินสดมันจะเกิดวันที่หนึ่งก็เป็นหนึ่งศูนย์หนึ่งเงินสดไปเกิดวันที่สิบก็เป็นหนึ่งศูนย์หนึ่งเพราะเงินสดมันถูกกำหนดเบอร์ไว้แล้วว่าเบอร์ติดหน้าอกมันนะ คุณเป็นเงินสดใช่ไหมคุณคือหนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยไหมอ่าเงินสดเป็นหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับหรือว่าคุณเป็นบัญชีค่าเช่าจ่ายล่วงหน้าหนึ่งศูนย์สองไม่ว่าเจอบัญชีค่าเช่าจ่ายล่วงหน้าที่ข้อไหนก็จะต้องเป็นหนึ่งศูนย์สองเพราะมันถูกติดป้ายหน้าอกไว้แล้วนะครับถูกติดป้ายหน้าอกไว้แล้ว นะ